วันนี้เราอยู่ในพืช vs Brainrot
แกมาทำอะไรเนี่ย
วันนี้ฉันจะมาเปิดการ์ดแล้วก็มาบอกอีเวนต์ใหม่มีอะไรบ้างนี่ไง เปิดซองแรกเลยนี่ โอ้โหมันสีฟ้ามาเลย
ฉันขอลุ้นด้วย
เปิดเลย โอ้โหทั่วไป ทั่วไปอีกแล้ว ทั่วไป โอ้โห common โอ้โหแปลก โอ้โห โอเคใช้ได้อยู่
ดวงแกนี่มันสวยจริง
เปิดซองต่อไปฮึบ
ไอ้
หุยหุยอันนี้สีชมพูมาเลยโอ้โหอันนี้มีสิทธิ์ลุ้น มีสิทธิ์ลุ้นนี่ ไอแชปเปิด โอ้โห ทั่วไป ทั่วไปอีกแล้วอ้าว common แปลก โอ้โห มาละ โอ้โห นี่มหากาพย์โอ้โห พี่แครอทไหนความสามารถอะไร โอ้โห จากการ1,000 ตัวนะ แล้วเราก็จะน่าจะยิงแรงขึ้น 100%นะ5 นาทีประมาณนี้ป่ะ
โอ้โหฉันอยากได้การ์ดมัน trade กันได้ไหมเนี่ย
ฉันไม่ให้หรอกซองต่อไปลุ้นกันต่อ
เฮ้ยเฮ้ยสีชมพูมาอีกแล้ว
โอ้ยอย่างนี้พอมีลุ้น เปิด
แกเปิดเสร็จฉันเปิดบ้างดีกว่า
โอ้โห ทั่วไป
เฮ้ยการ์ดนี้ดี
อุ้ย อันนี้การ์ดฟอสยิงครบ50 ตัวฟอส5 วิโอ้โหอันนี้เพิ่ม luck
ฉันฝากซื้อหวย
เพิ่มโชค 50%โอ้อันนี้จะยึดนะ ยิง50 ตัวเหมือนกัน
แกไม่ได้ผ่อนเขาใช่ไหมเขาถึงยึดอ่ะ
คนละยึด เปิดซองใหม่ฉันชอบมากเลยเปิดการ์ดเนี่ย
ฉันก็ชอบ
แต่เราฟาร์มแบบเปิดการ์ดฟรีอะนะ เนี่ย มาทำตรงเจ้าหัวมะเขือเทศข้างหลังเนี่ยแหละ
ใช่ใช่ฉันก็ทำ
แล้วสมมติถ้าเราพอได้การ์ดซ้ำเราก็มาตรงนี้ได้นะ ตรงนี้นี่ ตรงตู้สีแดงๆเนี่ย เราก็เอาการ์ดมารวมกันนี่3 ใบก็รวมเป็นการ์ดเงินได้นะ
อ๋อ
เวลมันก็จะ up
ความสามารถก็จะดีขึ้นใช่ไหม
ใช่แล้วนี่ไงเป็นการ์ดเงินเลยเห็นไหมถ้าเอาการ์ดเงิน3 ใบรวมกันน่าจะเป็นการ์ดทองนะยังทำไม่ถึงเดี๋ยวรอดู แต่ดูแล้วความสามารถก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ สมมติถ้ารวมๆกันไปอ่ะเอาการ์ดมหากาพย์แบบรวมให้มันได้การ์ดทองดีกว่า
โอ้โหใบเดียวก็หายากแล้วนะ
เดี๋ยวฉันเอาการ์ดไปเปลี่ยนก่อนเมื่อกี้ได้การ์ดดีๆมาหลายใบนะเนี่ยเดี๋ยวเราเปลี่ยนก่อนเอาพวกนี้ออกก่อนอันนี้ดีกว่านี่การ์ดแช่แข็งนี่ยิงครบ50 ตัวแช่แข็ง5 วินี่ อันนี้ก็เอาออกเอาออกอันนี้ไม่ดี
ฉันก็มีการ์ดฟอร์สอ่ะ
เอานี่ดีกว่าเถาวัลย์แบบว่ารัดมันให้มันหยุดนิ่งเหมือนฟอสยิง50 ตัวเหมือนกันโอเคดังนั้นเราไปดูวิธีปั๊มการ์ดเลยนะนี่เรามาทำส่งเจ้ามะเขือเทศใส่หมวกเนี่ยนะเราก็ทำไปเรื่อยๆเราก็แค่มารับเปิดตัวยิงแล้วก็มารับนี่แล้วก็มาทำตรงนี้เอาตัวมาส่งตรงนั้นจะได้การ์ดแบบการ์ดทองนะสุ่มการ์ดทองนี่เราจะได้ตัวมะเขือเทศนี่เดี๋ยวปลูกให้ดูเลยมะเขือเทศได้มาหลายต้นอยู่นี่จะได้ต้นใหญ่ไหมแบบนี้มี5 ต้นนี่ปลูกเลยลงรัวๆๆๆรดน้ำรดน้ำ
เหมือนน้ำลายแกจะหยดลงไป
นี่ฉันมีลุ้นการ์ดทองด้วยนี่ลองเปิดเลยโอ้โหมันไฟสีแดงเลยอ่ะมันน่าจะมีลุ้นนะเนี่ยแกเปิดแล้วล่ะเฮ้ยเฮ้ยจึ๊บอุ้ยการ์ดทองโอ้โห
โอ้โหสวยอ่ะ
สวยอ่ะแต่คงไม่ได้ใช้หรอกอันนี้คือ 15% เขาจะยิงซ้ำอีกหนึ่งทีนะอันนี้การ์ดแอดโอ้อันนี้ดีนี่ถ้าแข่งแล้วเขาจะยิงแรงขึ้น 35% โอ้ยการ์ดหมูทองโอ้โหเราก็ไม่ได้ใช้อยู่ดี
โอ้ยแต่สวยอะการ์ดทองมันสวยจริงๆ
โอ้โหไม่น่าเชื่อนะการ์ดทองมันออก2 ใบในซองเดียวเนี่ย
น้องๆคนไหนเคยเปิดได้แบบนี้บ้างอะ
บางคนเขาอาจจะเปิดได้ 3-4 ใบเลยก็ได้นะไหนเรามาดูโอ้โหต้นเล็กหมดเลยไม่มีต้นไหนต้นใหญ่เลยเจ้ามะเขือเทศใส่หมวกเนี่ยเราไปเปิดกันต่อเพื่อเราจะลุ้น 0.05
นี่แกหวังมากไปปะเนี่ย
การ์ดมันจะสวยไหมเนาะอยากเห็นแบบถ้าเราได้การ์ดทองมาด้วยคงจะดี
แกมาดูความเป็นจริงเนี่ยมันเกลือหมดเลย
ฉันมีเยอะฉันเปิดรัว
มีเกลือเยอะใช่ไหม
โอ้โหเกลือแล้วเนี่ยมันไม่มีแสงวิบวับเลยถ้าไม่มีแสงก็ไม่ต้องลุ้นเลยเนี่ยกดซอยออกไปเลยเลยรัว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 ได้เลยเนี่ย ไม่มีอะไร
ไอ้อันนี้มีลุ้น
มาลุ้นซิจะได้การ์ดอะไร ปึ๊บโอ้โหทั่วไปทั่วไป ทั่วไป ทั่วไปโอ้เพิ่มรักโอเค เดี๋ยวเรารวม3ใบก็จะได้การ์ดเงินนะโอเคเปิดต่อปึ๊บ
ไอ้นี่ก็สีชมพู
เฮ้ยมันสีชมพูหรือสีม่วงกันแน่เนี่ยเปิดปึ๊บยังไม่มา
อย่างน้อยต้องมีหนึ่งใบอะสีม่วง
เอ้ย โอ้เอ้ยการนี้การอะไรอ่ะอ๋อเขาบอกว่าถ้ามีทั้งสวนเลยนะตัวเดียวกันเขาจะแรงขึ้น 15% โอ้โหเราก็ต้องมีตัวเดียวกันทั้งสวนเลยหรอนี่การ์ดทองแกตัดที่ได้มาแล้วก็การ์ดทองเจ้าหมูนี่อันนี้นี่ 15% damage ที่แรงขึ้นเพราะเรามีทุกตัวเลยอ่ะต้องมีแบบประมาณว่า mango ยกสวนเงี้ยใช้การนี้ก็แรงขึ้นอีก 15% ก็น่าสนใจนะ
ไอ้มาฉันจะเปิดบ้างละ
เฮ้ยเอาจริงเอาหุยโหมันดูมันดีจังเลยวะ
เป็นไงของฉันซองแรกสีม่วงเลยเป็นไงหนาวเลยสิเป็นไงโอ้ยฉันก็ได้เหมือนแกเนี่ยอุ้ยฉันได้มังกรด้วย
เฮ้ยมังกรมันทำอะไรอ่ะตราบใดที่บอสอยู่ในซอยเฮ้ยอยู่ในซอยศัตรูทุกตัวก็จะเป็นแมงมุม
เอาใครรู้ความสามารถการ์ดใบนี้บอกด้วยนะ
ฉันว่ามันน่าจะยึดจับบอสนี่แหละดูนี้ว่าการ์ดใบนี้มันกี่เปอร์เซ็นต์ ลองเปิดดูที่ ออร่า
นั่นไงนั่นไง
เฮ้ยหูยหายากอยู่นะศูนย์จุดเท่าไหร่เนี่ย 0.6 หรอ
ไม่เอาฉันเอา 0.05 นี่ฉันก็มีซองทองอยู่1แพ็คนี่เดี๋ยวฉันเปิดเลย
โอ้โหแสงไม่มีเลยอ่ะไม่ต้องลุ้นเลยอ่ะ
พอดีการ์ดฉันมันไม่ค่อยหิวแสงอ่ะ
นี่ไงไม่หิวแสงเอาแบบทั่วไปไปทั่วไปโอ้โหไม่ธรรมดาทั่วไปอย่างเงี้ย
เฮ้ยแต่ฉันรวมการ์ดฟอสได้แล้วนะฉันจำได้ว่าฉันมี3ใบเนี่ยได้เป็นการ์ดเงินละฟอส
อ๋อได้เพิ่มเท่าไหร่อ่ะ
ได้7วิเพิ่มมา2วิ
เฮ้ยโอ้โหแกมี meteor ด้วยเหรอโอ้โหยังเจ๋งอ่ะ
ใช่อุกกาบาตลงทีเดียวตุยยกมัดเดี๋ยวฉันไปดูเมล็ดก่อนเฮ้ยเมล็ด King Limone มาขาย
โอเคเดี๋ยวฉันซื้อแล้วฉัน restock ด้วยฉันอยากได้สัก9 เม็ดเอามาปลูกดูที่จะได้ต้นใหญ่กับเขาบ้างไหม
อ๋อต้นใหญ่มันได้ยากนะแกได้มาได้ไงนีออน2ต้นเนี่ย
เกมมันต้องใช้ดวงอ่ะดวงล้วนๆเลยอ่ะนี่ฉันได้มาแล้ว9 ต้นเดี๋ยวฉันปลูกเลย
ฉันปลูกต้นเดียวฉันลุ้นอยู่ว่ามันกำลังจะโตแล้วเนี่ยอีก10วิโอ้โหเรียบร้อยต้นเท่ามด
โอ้โหมันเล็กขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ยเดี๋ยวฉันจะปลูกมั่ง9 ต้นไปจัดไป
ฉันก็ลุ้นกับแกด้วยละ
เดี๋ยวฉันรดน้ำก่อนนี่รอแป๊บหนึ่งโอเคต้นแรกปกติโอ้โหไซส์เล็กไซส์เล็กโอ้ยโอ้ยเล็ก
ไม่เข้าชั้นเลยอะ
มาอีกไหม
ลุ้นรอลุ้น
โอ้เล็กยังไงเนี่ยเฮ้ยโหต้นเบลอเลย
โอ้โหใหญ่มาก
โอ้โห damage มัน 60,000 เลยอะ
โอ้โหยิงไม่กี่ทีบอสตัวแตกเลยนะ
โอเคเดี๋ยวฉันลองขุดดูก่อนเผื่อมีสีนีออนสีทองสีอะไรแปลกๆอีก
โอ้โหนี่แกไม่ค่อยหวังเลยนะ
เอ้านะเราได้แล้วเผื่อจะมีฟุกมาอีก กดขุดดูมีใหญ่อยู่ต้นหนึ่งนอกนั้นเล็กหมดเลยแล้วก็สีปกติหมดเลยโอ้โหมันยากจริงๆอะเนี่ย
แกจะเอาไปปลูกตรงไหนอะ
ฉันว่าไปปลูกข้างหลังเลยต้นใหญ่มันเด่นเห็นชัดดีไหนแกลองมายืนเล็งดูดิโอเคไหมตรงเนี้ย
โอ้ยฉันอยู่สวนฉันฉันก็เห็น
โอเคงั้นเดี๋ยวฉันเรียงต้นเล็กด้วยข้างหน้า
ฉันว่าแกใช้ดวงทั้งอาทิตย์นี้หมดไปแล้วล่ะ
เดี๋ยวฉันไปเติมดวงเอาโอเคเรียบร้อยฉันเรียงเสร็จหมดแล้วถ้าใครชอบฝากกดไลค์เยอะๆนะเราจะมาเปิดการ์ดสนุกๆกันอีก
รอบหน้าแกมาวัดกับฉันเลยไหมล่ะคนละ10 ซอง
จัดไปเจอกันคลิปหน้านะ